ร้อยสามปี ยังไม่ปรากฏประเทศเขมรอยู่บนโลกเลย เมื่อร้อยสามปีในยุค ที่กัมพูชานั้น อยู่ในรูปแบบรัฐชาติยังไม่ปรากฏบนแผนที่โลก การปักปันเขตแดนระหว่างสยามนั้นเกิดขึ้นกับฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศอาณานิคมภายใต้บริบททางประวัติศาสตร์นี้ จะต้องถูกนำมาทบทวนอย่างจริงจังเพราะหลักฐานชั้นต้นจากบันทึกการประชุมในสมัยรัชกาลที่ห้านั้น มีข้อชี้บ่งข้อตกลงดั้งเดิม ที่ถูกลืม คณะกรรมการปักปันเขตแดนสยาม ฝรั่งเศสชุดที่สองนั้นมีพันเอกมองกิเยอร์ซึ่งเป็นประธานฝ่ายฝรั่งเศส ได้ยืนยันลายลักษณ์อักษรว่าเส้นเขตแดน ตามสันปันน้ำซึ่งอยู่ที่หน้าผานั้นเห็นได้จากตีนภูเขาพนมดงรัก การใช้ขอบหน้าผาเป็นเส้นแบ่งเป็นเขตไปตามหลักภูมิศาสตร์สากล และเป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโดยไม่ต้องพึ่งพิงหลักเขตแดนประดิษฐ์ ความคลาดเคลื่อนของแผนที่ฝรั่งเศสแม้ในข้อตกลงนั้นจะระบุชัดเจนว่าเขตแดนอยู่ที่ขอบหน้าผา แต่แผนที่ฝรั่งเศสนั้น กลับจัดทำขึ้นเบี่ยงเบนเส้นเข้ามาในดินแดนสยาม สิ่งนี้มันสะท้อนความไม่โปร่งใสในกระบวนการการจัดทำแผนที่ ในยุคอาณานิคมที่เป็นฝ่ายแข็งแกร่งกว่าอาจกำหนดเงื่อนไขโดยไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องทางภูมิศาสตร์ และที่สำคัญเขมรมักจะยึดหลักฐานที่ศาลโลกไม่เคยพิจารณา อย่างเช่นคำพิพากษาในคดีเขาพระวิหารปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยอาศัยแผนที่ฝรั่งเศสโดยไม่ให้น้ำหนักเพียงพอต่อบันทึกการปักปันเขตแดนดั้งเดิมซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่คณะกรรมการปักปันทั้งสองฝ่ายนั้น ต่างเห็นพ้อง ต้องกันเรื่องขอบหน้าผาซึ่งเป็นสันปันน้ำ ควรได้หยิบมาพิจารณาใหม่ในเวทีระหว่างประเทศ ทางออกที่สำคัญที่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องไม่ คล้อยตามเพราะประเทศไทยนั้นมีสิทธิ์เรียกร้องทบทวนเส้นเขตแดนตามหลักฐานในประวัติศาสตร์ที่แท้จริง การเจรจาอย่างเท่าเทียมโดยการอ้างอิงบันทึกประชุมในสมัยรัชกาลที่ห้า และหลักฐานทางภูมิศาสตร์จริงๆน่าจะเป็นหนทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ในปัจจุบันนี้ถึงเวลาแล้วที่ประชาคมโลก จะต้องหันกลับมามองความถูกต้องของกระบวนการการปักปันเขตแดนในยุค ล่าอาณานิคม ความคลาดเคลื่อนระหว่างข้อตกลงที่เป็นคำพูด กับแผนที่ทางกายภาพนั้น ความเป็นธรรมในการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นบันทึกของพันเอก มองเกียไม่ใช่เพียงแค่กระดาษเก่าๆ แต่เป็นหลักฐานสำคัญ ที่รอการหยิบยกขึ้นมาสู่แสงสว่าง เพื่อความยุติธรรมในประวัติศาสตร์เขตแดนไทยกัมพูชา